อะไร จี เอส ยี่ห้อแบตเตอรี่ทุเรศไม่ใช่นะครับนะ Geometric Sequence ให้หนูดูช้างโชว์ เวลา กระชับเข้ามาแล้วน้องเราโดนกระชับวงล้อมแล้วตอนนี้ทุกคนครับนี่มา ข้อที่หนึ่งคือ คืออีนี่ถูกไหมใคร x คูณใครนะคูณกับ y ลบ z ถูกไหมอ่ะช้าช้าชัดชัดๆข้อที่สอง y คูณกับ เร็ว z ลบ x พจน์ที่สาม z คูณกับ x ลบ y โอ้โหตอนบอกโจทย์นี่น้องบอกด้วยความมั่นใจมากเลยนะ ทุกคน คูณกระจายดิ x คูณเข้าไปได้ x y ลบ x z คูณเข้าไปสิ y z ลบ อ่า x y คูณเข้าไป z x ก็คือ x z ถูกไหมการคูณสลับที่ได้ลบใคร z y หลายคนบอกก็หนูก็คูณเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย หนูจับสามบรรทัดบวกกันนะตั้งสตินะทุกคน เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ถ้าสติอยู่ครบจะเหมือนหนังจีนเลยน้องไปไหนไม่ต้องพกอาวุธ ใช้กิ่งไม้แทนกระบี่ได้แบบที่เขาบอกกระบี่อยู่ที่ใจถ้ารู้จักใช้แม้ลำไม้ไผ่ก็ไร้เทียมทาน ท่องทั้งคืนเลยกลัวลืม เป็นไงเป็นไงคมไหมคมไหมบานเกงในขาดไหมเห็นไหม มันบอกขาดได้ยังไงวันนี้ไม่ได้ใส่มาน้องครับนะอ้าวเร็ว นี่เราออกอากาศไปทั่วประเทศเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมทางบ้านจะได้คึกคืนนะทุกคนครับหนูจับสามตัวบวกกันพร้อมยัง นี่กล้วยเจ๋งโดดตบอึ้งยง เอี้ยกล้วยถีบเซลเหล่งนึ่งเห็นไหมน้อง ชายกลางโดดถีบหญิงเล็กเห็นป่ะไอ้นี่ตัดนี่ไอ้นี่ตัดนี่ตัดหมดไหมตัดหมดทุกคนครับสามตัวนี้บวกกันได้ใครเนี่ย ได้ศูนย์สนิทติดแน่นทนนานถูกไหม หนูสามตัวนี้บวกกันเป็นศูนย์ทุกคนตั้งสติช้าๆพี่เอาแผ่นนี้ออกนะเพราะไม่ได้ใช้แล้ว สบายแล้ว เอ หนึ่ง ลอกมาตามทันไหม น่าจะทันนะเพราะไม่ได้ทำอะไรเลยในลอกลงมาเนี่ย คนอืมเข้าใจสอนดีมากเลยเนี่ย ลอกลงมานะตามทันนะ เอ สอง คือ อ้าวลำดับเรขา เอ สอง คือ เอ หนึ่ง อาร์ ถูกไหม เอ สาม คือ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสอง อย่ามาทำหน้ากงกงนะครับน้อง นะ เอ เอ็น คือใครนะเอาพี่ทวนแถมให้แถมให้ลำดับเรขา เอ เอ็น คือ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่งจำได้ไหม ลำดับเรขาคือขวาตั้งซ้ายหารแล้วคงที่ ถ้าลำดับเลขขวาตั้งซ้ายลบคงที่หนูพอหนูแตก เอ สอง เอ สาม เป็นอย่างนี้เสร็จหนูดึงใครออก ไม่ต้องดึงใครออกหรอกหนูเอา เอ หนึ่ง หารกี่ข้าง หารทั้งสองข้าง ตัวแรกจะเหลือหนึ่งต่อมาเหลือเร็ว R เร็ว R กำลังสองเท่ากับศูนย์ จบเห็นไหมน้อง ก้อนเท่าหลินปิงเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่คือ R ที่สอดคล้องสมการที่สอดคล้องกับใครกับ R หรืออัตราส่วนร่วมจึงตอบข้อไหนข้อหนึ่งเข้าใจไหมน้องโรงเรียนเทพมิตร เข้าใจนะเห็นไหมครับสุดท้ายน้องก็มีเพื่อนคือพุนพินเห็นไหม นะอยู่ไกลกันยี่สิบกิโลทุกคนครับอ้าวเรียบร้อย โอเคไหมสบายแล้วสุดท้ายครับก่อนจากกันหนูข้อยี่สิบสี่ ข้อยี่สิบสี่ใช้เวลาประมาณนาทีเดียว อ่ะยี่สิบสี่ พร้อมไหม อ่ะได้นะ ถ้าพร้อมทุกคนครับ มาเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ทุกคน หนูเห็นก้อนนี้ไหม พี่ช้างวงสีแดงเลย เขาไม่ยอมบอกว่า โจทย์ของเขาเป็นลำดับอะไรแต่เขาให้ก้อนนี้มาถูกไหม หนูย้ายข้างไปหานะพี่ช้างสิ จากโจทย์ที่หนูมีอยู่นะ ถ้าพี่ย้าย เอ เอ็น กำลังสามไปหารจะกลายเป็นอะไรทุกคนพูด จะกลายเป็น เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วนด้วยอะไรครับ เอ เอ็น แบบนี้แล้วพี่ขอดึงกำลังสามออกทุกคนว่าพี่ไหมไม่ว่าถูกป่ะย้ายไปหาแล้วดึงกำลังสามออกนะขวามือได้เลขอะไร เก้าสิบเก้าถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกคนฟังพี่ เอ เอ็น บวกหนึ่งกับ เอ เอ็น อยู่ติดกันไหมติดกันแต่พจน์ที่ n บวกหนึ่งจะอยู่ด้านขวามือพจน์ที่ n อยู่ด้านซ้ายมือเขาเรียกอะไรเนี่ยขวาตั้งซ้ายหารคงที่ทำให้หนูรู้เลยนะ ว่าในวงเล็บนี้คืออะไรครับอัตราส่วนร่วมเป็นตัว R R กำลังสามจึงตอบ เก้าสิบเก้า R เดียวตอบ ยกกำลังสามยกกำลังหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้างทางซ้ายจะเหลือ R ทางขวาจะเป็นเก้าสิบเก้ากำลังหนึ่งส่วนสามถูกไหม และโจทย์ถามใครครับทุกคน โจทย์ถามพจน์ที่หนึ่งร้อยน้องดู พจน์ที่หนึ่งร้อยคือ เอ หนึ่ง R กำลังอะไรเมื่อกี้เพิ่งทวนให้ เอ หนึ่ง R กำลังเก้าสิบเก้าถูกไหมเมื่อกี้พี่ทวนสูตร เอ เอ็น ให้แล้วนะหนูเอามาใส่สิเร็วช่วยหน่อยคิดเลข เอ หนึ่ง คือเลขอะไรโจทย์บอก โจทย์บอก เอ หนึ่ง คือหนึ่ง R คือใคร เก้าสิบเก้ากำลังหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังเก้าสิบเก้าออกมาครับเร็วสุดท้ายแล้วครับได้เก้าสิบเก้ายกกำลังสามสามหนูเลยตอบข้อไหนครับ เออตอบข้ออะไรนะ ข้อ ข้อสี่จบไหมจบคำตอบสวยไหมสวยงามมากเลยนะเอาละครับเวลาก็หมดลงไปอย่างน่าเสียดายนะไว้แล้วค่อยพบกันใหม่ใน part two เรื่องอนุกรมอนันต์โอเคไหมวันนี้ก็ขอทุกคนประสบโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สอบติดเข้ามหาลัยได้ทุกคนนะครับสวัสดีครับพบ